อ่ะวันนี้เก็บบ้านเสร็จแล้ว อ่าป๊อปคอร์นโอ้ นอนหลับเลยลูก ป๊อปเอ้ย ป๊อป ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น
ฮะ ฮะ อิหยังวะ
คือหลับลึกคักแท้
ห้องก็ได้นอนแหม
สิออกไปธุระสองมื้อเฝ้าบ้านให้ได้เด้อ
บุ้ยสองมือบุตรี
แค่สองมื้อนึง
เอ้ยเนาะคือไปดูแท้
เตรียมของไว้ให้หมดแล้วดูแลบ้านเด้อ
โอ้ยไปดูเพิดเออไปรถไปไป
เอ้
เฮ็ดหยังไปรถไปไปไปอย่ามากวน
ย เบิ่งบ้านให้แน่เด้อ
อย่าเฝ้าให้ดอกเขี้ยนั่น
ขอบคุณครับเอ้ยป๊อปคอร์นน่ารักจังเลย
โอ้ยไปไปไปเฝ้าไปเถอะ
พี่ฟ้ามาเด้อจากนั้นก็ออกเดินทางนะครับแล้วก็ไปเที่ยวไปทำธุระด้วยนะครับเสร็จสับเรียบร้อยกลับมาบ้านดีกว่าครับครบกำหนดแล้วคิดถึงป๊อปคอร์นจังเลยใกล้ถึงบ้านแล้วอ่ะถึงบ้านครับผมเปิดประตูบ้านก่อนร้องแล้วร้องแล้ว ป๊อปคอร์นอ่ะถือไว้ลูก ป๊อปคอร์น กุญแจมา ป๊อปคอร์นไหนมาดูซิลูก
มันไม่ได้กัดกล่อง
เอามาสิเอามาสิเอามาสิ
รีวิวเราใช่ไหม เอาเลย
กุญแจเปิดอยู่ไหน
บัดดี้ ป๊าด
ดู
ป๊อปเอาถือไว้
ป๊อกคนเดียวนะเนี่ย
มาแล้วลูก มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้โห โอ้โหก่อนอื่นโอ้โหดูสิเนี่ยเออดูสิเนี่ยโอ้ คิดถึงอ่ะคิดถึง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 เออคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากคิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลยเออไหนดูสิคิดถึงคิดถึงมากเลย
คิดถึงจริงเหรอ
คิดถึงมากเลยเดี๋ยวเราไปดูเรามาดูพอคิดถึงแล้วมาดูผลงานป๊อปหน่อยเออสุดยอดเล
ไม่น่าคิดถึงเลย
ยสุดยอดเลย โอ้ โห โอ้โห เครียดอะไรนักหนาโอ้
เหมือนโกรธใครมาเออ
โอ้ โอ้เละเทะหมดเลยโอ้สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลยลูกนี่
ป้าดอันนี้อยู่ชั้นสอง
เสื้อไหนเสื้อไหน เสื้อไหนแม่ก็มาโอ้โห ดูดูกล่องดูกล่องดูกล่องอันนี้หนักๆมันกลับด้านได้ไงว้าว อุ้ยสำรวจอีกสำรวจอีกอุ้ยเละเทะหมดเลย
ป้าดขยะเนี่ยถังขยะ
เออไหนดูซิดูบ้านซิตรงไหนเละเทะอีกบ้างโอ้
อื ม
โอ้ข้าวหมดโอ
มันคิด้ถึงอะไรขนาดนั้น
ข้าวหมด เออ
อืมโวยวาย เออ
โอ้มาดูมาดูตรงนี้โอ้โห โอ้ชั้นสอง
โอ้โหผลงานผลงานดีมากเลยป๊อกก่อน
เออ
ไหน
หาเรื่องไอ้พ่อทำอีกแล้ว
โอ้โหเละเทะเลย
โอ้
โอ้ไหนมาดูซิมาม่าขึ้นมาซิเอามาซิมามองหน้ากันซิ
โอ้
อืมไหนมาดูซิใครทำอะไรเนี่ยฮะฮะ
ย
มาดูซิเนี่ยโอ้ไม่ให้จับด้วย จับหน่อยเออ เออแต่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 เละเทะหมดเลย
เยี่ยมมากเลยป๊อกก่อน
นี่
ดีมาก
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ดีเรื่องที่ทำให้เละเทะ
อ
วีรืกรรมมันหมดหรือยัง
ม
เรียกกำหนดยัง
โอ
โอ้ยเนาะ
้ อื
ไปไปดูซิ
ม
ดูในฝาสิ
เครียดอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่มี
โอเคในฝาไม่มีวีรกรรม
คือเฮ็ดคักแท้บักหำเอ้อโอ้ยเนาะโหดโพด ยังไงนะ
มันเป็นเสื้อที่เอาไว้ใส่ออกกำลังกายอยู่ชั้นสอง มันคาบลงมาที่ชั้นหนึ่งไม่พอดูสภาพ คือเละเทะมาก เหมือน เหมือนโกรธมาก
อืม
โอ้ตาย
โอ้ยงึดแต่อันนี้แหละเนี่ยอู
ลูกชาย้ฉัน โอ้ดูถังขยะ
เป็นขยะทุกอย่างมันเอาออกมาได้ไงวะอันนี้คือถังขยะเนี่ย
ดู
มันตั้งอยู่
ไม่เขาเอาอันนี้หนีบไว้นะนี่
อ่า
มันออกไม่ได้นะนี่มันหนีบไว้นี่
ใช่ มันหนีบไว้แบบนั้น
แต่ว่ามันดึงออกมาได้เลยโอ้อัศจรรย์มากเลยลูก
ติดขา
เท่านั้นไม่พอมันล้มอันนี้ได้ยังไง
ไปแล้วเหรอเออ
เนี่ยมันล้มโคมไฟได้ยังไง
ใช่สำคัญคือโคมไฟเอาโคมไฟขึ้นสิลูกโคมไฟนี่หนักนะเนี่ยเนี่ย
ไม่หนักเลยเบามาก
ดูสิ
ล้มได้ยังไง
ทำยังไงอ่ะถึงคว่ำมันลงได้โอ้สุดยอดอ่ะเก็บบ้านเรา
มันกระโดดเล่นไปเล่นมา
เราเก็บบ้านกันดีกว่าไปมานี่ดู
อย่ามาจับเว้ย
ใส่คือว่าสิเบิ่งบ้านแฮะฮะคือพังอะแค่
นี่แค่บอบอได้นี่สั้นหนึ่งกับสั้นสองคันซ่าก็นี่สั้นสามเละอีก
สรุปไว้ใจบ่ได้ตัวนี่แหมฝากบ้านไว้กับแมวนี่
เทียนายไปมือเดียวกันไปสองมือแล้วเรียบร้อยรอดจำไว้บ้านี่
โอ้เนาะเศร้าเศร้าเศร้า
มึงจะจื้อบ้านี่